เรารักฟุตบอลไทยไม่ต่างกัน แต่อาจจะมีวิธีการแสดงออกที่ต่างกัน เรามาเชียร์ฟุตบอลไทยให้ถูกต้องตามกติกา มาช่วยกันทำให้ทีมชาติฟุตบอลไทยของเราอยู่ในอ้อมใจของคนไทยทั้งประเทศ เพราะที่นี่คือบ้านของเรา
ในสนามพวกเราเต็มที่ พวกเราพร้อมทำเพื่อทีมชาติไทย
นอกสนามสิ่งสำคัญที่สุดคือผู้เล่นคนที่สิบสอง
พวกเราอยากให้ทุกๆคนมาร่วมกันสร้างวัฒนธรรมการเชียร์ที่ดีและพัฒนาฟุตบอลไทยไปพร้อมๆกันครับ
มาเชียร์ไทยให้ถูกกติกา แล้วมาส่งแรงใจเชียร์ไปด้วยกันนะครับ
ร่วมกันเชียร์ไทยให้ถูกกติกานะคะ